สวัสดีครับวันนี้ YouTube ช่อง Sritanonchai Channel นะครับ พามาขนทรายเข้าวัดวัดศรีเกิดนะครับหมู่ 2บ้านแม่ตาวกลางนะครับ ตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับ งานจัด ขึ้น 3 วันนะครับระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 นะครับเมษายน 2565 นะครับ ทางหน้างานก็จะประดับไปด้วย ร่มหลากสีนะครับ แล้วก็โคมไฟนะครับ มีจุดเช็คอินนะครับ บริเวณหน้าวัดนะครับ ตอนกลางคืนก็ จะมีงานตอนกลางคืนนะครับ มีจับฉลากนะครับมัจฉานะครับ มีของรางวัลก็จะเป็น ของที่ ญาติโยมมาทำบุญนะครับ ที่วัดนะครับ ก็จะมีจุดเช็คอินที่สวยนะครับนี่ครับประดับไปด้วยหมวกสีต่างๆนะครับตุงนะครับ โคมไฟนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่วัดศรีเกิดนะครับ นะฮะมาดูบรรยากาศกันเลยนะครับ ตามไปดูเลยนะครับ ถึงแล้วเนอ ข่วงแก้วอารามวัดศรีเกิดนะครับ มีจักรยานทรงโบราณ ไว้ให้ท่าน ที่มาเที่ยวนะครับ มาทำบุญนะครับได้ ถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินนะครับของวัดศรีเกิดนะครับ เดี๋ยว เราพาไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ บริเวณ จุดน้ำพุนะครับของวัดนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ นี่ก็ตู้ บูชานะครับบูชาภาษาเหนือแปลว่าบูชานะครับ บูชาตุงนะครับ ตุงประจำปีเกิดนะครับ นี่ก็ เป็นที่ส่งน้ำพระนะครับ เข้ามาแล้วก็มาส่งน้ำพระกันก่อนนะครับ เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ข้างในก็ จะเป็นทำบุญตามวันเกิดนะครับ ตู้ไปรษณีย์ นะครับ นี่ครับ ตามวันเกิดเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นคอนเทนต์ของทางที่วัดนะครับ นะครับ8 วันนะครับ คนไทยเหนือจะถือวันพุธ กลางวันกับวันพุธกลางคืนนะครับเป็นอีกวันนึงนะครับ นะครับทำบุญตามวันเกิดนะครับ หยอดเหรียญลงไปนะครับ นะฮะเดินไปเรื่อยๆก็จะเป็น บูชาเทียนนะครับ บูชาเทียนตาม ปีเกิดนะครับ เทียนเขาก็จะ เขาเรียกว่าสีนะครับ หรือปั้นเนี่ยปั้นเทียน ตามปีเกิดนะครับ แล้วก็มาปักไว้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะจุด เทียนนะครับ แล้วก็สวดอธิษฐานนะครับ ตามราศีเกิดเลยนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยว ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดปักตุงนะครับ ตุงก็จะมี 12 นักษัตรเลยนะครับ ที่ท่านเกิดนะครับ ปักตามวันเกิดนะครับ วันจันทร์วันอังคารวันพุธก็ปักตามเจดีย์ที่ทางวัดจัดให้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำพุกลางวัดนะครับไว้จัดกิจกรรมตักไข่ตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนก็จะมีตักไข่มัจฉานะครับ มีของรางวัลอีกมากมายนะครับ อันนี้โอ้โหกว่าจะ ทำน้ำพุนะครับด้วยโอ้หาอิฐมาเรียง นะครับ โอ้อิฐนี่เป็นคันรถเลยนะครับ ดูแล้วนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับ ปักตุงใหญ่นะครับ ท่องนะโม3จบนะครับ แล้วก็ นำตุงมาปักนะครับนี่เป็นที่ขนทรายเข้าวัดของทางวัดนะครับ ท่านใดนำทรายมาก็จะมากองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกจุดนะครับ จุดนี้เป็นจุด ทำบุญถวายไม้ค้ำสลีนะครับ ไม้ค้ำสลีนะครับ ทางเหนือก็จะมี วิธีแห่ไม้ค้ำสลีนะครับ ความเชื่อของทางเหนือว่าการทำบุญไม้ค้ำสลีเหมือนค้ำบุญชูค้ำ บุญกุศลนะครับ เชิดชูบุญกุศลนะครับ เขาก็จะไปค้ำที่ต้นไม้ใหญ่นะครับ มาอีกจุดหนึ่งครับ อันนี้เป็นเจดีย์ทรายของทางวัดได้ก่อขึ้นนะครับ ก็สวยงามอยู่นะครับ เป็นนกยูงนะครับ นกยูง2ตัวนะครับ ทราย ทาด้วยสีเขียวนะครับแล้ว นำต้นไม้สีเขียวประดับนกยูงนะครับ ดอกไฟเฟิร์นนะครับ มี พระศรีนฤมิตนะครับ พระประจำวัดศรีเกิดนะครับ ตั้งตระหง่าอยู่ตรงนี้ให้ประชาชนมาสักการะนะครับ ของตัวใหญ่นะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Sritanonchai Channel ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ